โอ้พี่น้องนี่ต้องลากเรือนะครับผม นี่ผมบอกแล้วอย่าเอาเยอะ เอาเยอะปัญหาตอนจะกลับนี่แหละนี่นะ เออ สองกระชังนะครับนู่นครับ นะครับทีมงานลุงเนตรนะครับผมนี่เสื้อฟ้า ขอสัมภาษณ์หน่อยครับรู้สึกยังไงครับกับบ่อนี้นะครับผมประสบความสำเร็จ มีความตื่นเต้นหรืออะไรยังไงครับ
มันตื่นเต้น
ฮะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก
รู้สึกเคลียนบายตอนนี้
เออเคลื่อนบาย ดูครับ
เคลียนบายตอนนี้
พี่ รู้สึกเคลื่อนบาย
โอ้ยยามครั้ง โอ้
ได้ปลาเยอะก็ลำบากอีกเนาะ ต้องไปทำอะไรนะทำไอทำขี้
แต่ แน่นอนที่สุดคือทำของหวาน
เฮ้ย
บวชชีปลา
เฮ้ยมั่วแล้วมีด้วยบวชชีปลา
โอ้อย่างนี้ไม่เชื่อลองทำดู
ไม่ทำด้วยอะไรผมจะไปชิมนี่มีด้วยพี่น้องบวชชีปลา
เออแล้ว แล้วแล้วปลาสวายเอา ต้มใส่ยอดสะเดาอู้โคตรอร่อย
เออ ต้มใส่ยอดสะเดามันไม่ขมหรอ
ไม่มีมันตัดกันใส่
อร่อยแซ่บ
ฮะ
มดแดงนิดนึง
แซ่บ
แซ่บเลย
แซ่บหลาย
แซ่บหลายเลยเลย
ปลาสวายมันมีมดแดงเกาะไหม มันมีรังไหม
เหมือนเหมือนเหมือนเราตามกล้วยใส่
นั่นแหละ
มะเขือคืนมันตัดกันอย่างนั้นเลย
อ๋อมันตัดการดูพี่น้องสูตร สูตรลุงเนตรเด้อพี่น้องนู่นคนลากปลาไปนู่นแล้วนู่นอุ้ยอุ้ยจับอยู่ในปวนที่นั่นครับไปแล้วเอา เอาไอ้จะขโมยมะพร้าวเขาอีกไอ้มะพร้าวไม่มีเนื้อไม่มีน้ำเลยยังจะเก็บไปอีก เออนู่นพี่น้องลากไปแล้วเด้อนู่นนะเออสองกระชังนะครับ ทีมงานนี้ไปไหนไม่ผิดหวังนะครับผม นี่ครับผมลุงเนตรนะครับผม นี่ครับ